ถ่ายไปเลย ถ่ายถ่ายถ่ายไปเรื่อย
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบลำดับต่อไปขอเสียงปรบมือกับหมายเลข 4 ค่ะ
ๆเดี๋ยวพา
เธอเรนจะเข้าไหม
หมายเลข
สวยมาก
19 ค่ะ
จีจ้า
หมายเลข 16 ค่ะ ต้องอย่างนี้เนาะมันต้องมีกำลังใจเนาะแม่เนาะ
โอ้ยฟัง
หมายเลขต่อไปที่ผ่านเข้ารอบได้แก่หมายเลข 10 ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะได้แก่หมายเลข
สวยมาก
1 ค่ะ
ระวังตกเวทีนะลูก
หมายเลขลำดับต่อไปค่ะขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 13 ค่ะ
12อ่ะ
หมายเลข 15 ค่ะ หมายเลข 18 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีที่ว่างอีกเพียง 1 หมายเลข และหมายเลขลำดับสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ ได้แก่หมายเลข แฟนคลับหลับเหรอคะ ยังไม่มีใครหลับใช่ไหมคะ หมายเลขอะไรคะ หมายเลขค่ะ ยังไม่ดังพอหมายเลข ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 17 ค่ะ
อยู่เลยนะ อยู่เลยเนาะ
และนี่คือโฉมหน้าทั้ง 10 หมายเลขที่ผ่านเข้ารอบลำดับต่อไปน้องๆที่อยู่บริเวณด้านหลังทีมงานรบกวนพาน้อง